สวัสดีครับ สวัสดี FC เสี่ยแม็กหนังสติ๊กยิงปลานะครับ ยางขนาด 7 มิลนะครับ 7 มิลกับ 9 มิลเข้าแล้วนะครับ นี่ขนาดปากกานะครับ วัดให้ดูนะครับ ขนาดปากกา ตัวนี้จะเป็น 3070 นะครับ รูเล็กนะครับ 7 มิลรูเล็กเขาเรียกว่า 7 มิลรูเล็กนะครับ มีสี มีอยู่ 3 สีนะครับ สีเขียว สีดำนะครับ แล้วก็จะเป็นสีเหลืองตัวนี้นะครับ นี่ครับ นี่ 7 มิล 3070 นะครับ มี 3 สีนะครับ อันนี้จะเป็น 7 มิล 7 มิลรูใหญ่นะครับเขาเรียกว่า 4070 นะครับจะมีอยู่ 2 สีนะครับ มีสีเรืองแสงนะครับ สีเขียวเรืองแสงกับสีเหลืองนะครับ ดูเนื้อยางนะครับ คุณภาพนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น 9 มิลสำหรับยิงหนูยิงปลานะครับ ก็เอาไปดัดแปลงใช้ด้วยกันได้หมดนะครับ ถ้าใครจะชอบขนาดยางนะครับ ก็แจ้งนะครับของเข้านะครับ สนใจก็ทักมาที่เพจเสี่ยแม็กหนังสติ๊กยิงปลาครับ สวัสดีครับ